คิ้วดกหน้าโหนกอกนูนพ่อคุณแม่คุณช่างตรงสเปค อย่างนี้ไม่ต้องให้ตายหรอกว่าหัวใจของเธอจะใหญ่หรือเล็ก ในอารมณ์เธอคงชมชื่นชู ในอารมณ์เธอคงชมชื่นชู ใครๆก็รู้ทรงนี้นะอยู่ในสเปค หน้าผากกว้างแถมยังก้นงอนเอวกิ่วอรชรก็ตรงตามสเปค สะโพกผายพี่ไม้รำพึงชวนให้คล้าวคลึงก็เป็นที่หนึ่งไม่ใช่เล็ก ตาแวววาวเสน่ห์พราวหน้าดู ตาแวววาวเสน่ห์พราวหน้าดู ขอให้เธอรู้ทรงนี้นะอยู่ในสเปค
สวัสดียามเย็นครับผมวันนี้ผมเก่งเกษตรซิ่งมารายงานตัวนะครับผมจาก SCB รุ่งเรืองภายใต้การบริหารงานของคุณนครบำรุงไทยครับผม ก็มากราบเรียนนะครับแจ้งออเดอร์ในวันนี้นะครับผมวันนี้ก็ปลายทางที่หนองคายนะครับเดี๋ยวจะต้องไปกราบนะครับตัวแทนจำหน่ายนะครับผมแล้วกราบพี่น้องชาวเกษตรกรชาวหนองคายด้วยนะครับผมมีออเดอร์เป็นยกร่องนะครับขนาดโครง4นะครับ2เมตรนะครับใบ26นะครับจำนวน3ชุดนะครับอีก4ชุดนะครับก็จะเป็นโครง3นิ้วเมตร80ครับผมแต่แบ่งเป็นนะครับยกร่องนะครับ3ชุดแล้วก็เป็นยกร่องพร้อมติดถังปุ๋ยเดี่ยว1ชุดนะครับผม ยังไงก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องเกษตรกรตัวแทนจำหน่ายทุกท่านนะครับ ของชาวหนองคายนะครับผม ก็เรากำลังเดินทางไปสวัสดีท่านถึงที่เลยนะฮะ ยังไงมีอะไรให้เก่งเกษตรซิ่งและ SCB รุ่งเรืองรับใช้นะครับก็ยินดีนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับกดแชร์ด้วยนะครับผม ครับมีอะไรนะครับ ได้เป็นเครื่องมือการเกษตรทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นยกร่องริปเปอร์นะครับเครื่องขุดมันปลูกอ้อยปลูกมันนะครับผมเครื่องหยอดข้าวโพดหยอดข้าวนะครับเรายินดีดูแลท่านทั่วไทยนะครับสาขาของเราก็มีนะครับ เป็นตัวแทนจำหน่าย ทั่วไทยเหมือนกันนะครับผม ครับวันนี้ผมเก่งเกษตรซิ่งและ SCB รุ่งเรืองก็ขอกราบขอบคุณและกราบลาเพียงเท่านี้ครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ